วันนี้พาน้องผักบุ้งมากินมะเม่าป่าที่นา <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ หมากเม่าก็เริ่มสุกแล้วพู้น อ๋อ รสชาติเป็นจั่งใด เปรี้ยวๆ หวานๆ กินหมากเม่าแล้วจิพาพู้นไปเบิ่งเห็ดระโงก อยู่ข้างไฮ่มัน เบิ่งพู้น มาป่าเลิกเรียนแล้วพามาพู้น แซ่บบ่ผักบุ้ง
แซ่บ
เออ แซ่บ แซ่บ ผักบุ้งว่าแซ่บ ฮะ กินหลายๆ โลดลูก กินหลายๆ โลด กินหลายๆ โลด <laughs> หมากเม่าเริ่มสุกแล้วพู้น พู้น เบิ่ง พู้น เบิ่งแม่สิพาไปเบิ่งเห็ดก่อน เห็นแต่เห็ดบาน มื้อนั้นก็มา แต่บ่เห็นไข่หน่วยนี้ เห็นแต่มันบานแล้ว บานแล้วก็เอา บานแล้วก็เอา เห็ดระโงก นี่ก็ได้ในถุง เห็ดระโงกแดง